ชีวิตนี้แสนสั้นใช้ทุกวันให้มีความหมาย วันนี้เป็นบรรยากาศของความโศกเศร้าของเจ้าภาพและแขกผู้มาร่วมงานส่งดวงวิญญาณของผู้ที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับ ที่ท่านเห็นเป็นแนวทางปฏิบัติของคนล้านนาภาคเหนือของประเทศไทยที่จังหวัดเชียงใหม่ เราได้อะไรจากการมาร่วมพิธีส่งสการงานศพของผู้วายชนในวันนี้ มรณานุสติ อันหมายถึงการระลึกถึงความตายซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการทางปัญญาที่สำคัญในทางศาสนาพุทธ การพิจารณาความตายเป็นวิธีการทำให้เราตระหนักถึงความไม่แน่นอนของชีวิต และเป็นการเตรียมความพร้อมในการเผชิญหน้ากับความจริงของการมีชีวิต แนวทางปฏิบัติของผู้ไปร่วมงานศพของชาวพุทธมีความสำคัญก็คือ การไปร่วมงานศพในวัฒนธรรมของชาวพุทธมีหลายขั้นตอน และมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันตามท้องถิ่น และนิกายของศาสนาพุทธทั่วไป แต่แนวปฏิบัติทั่วไปได้แก่ ประการแรก เป็นการแสดงความเคารพ ผู้ที่ไปร่วมงานศพมักจะยกมือไหว้และโค้งศีรษะเพื่อแสดงความเคารพต่อผู้ล่วงลับและครอบครัว การถวายสังฆทาน มักมีการถวายสังฆทานหรือการบริจาคสิ่งของแก่พระสงฆ์เพื่อส่งผลบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว การฟังเทศนา ในงานศพมักมีการเทศนาธรรมเพื่อเตือนใจเกี่ยวกับความไม่แน่นอนของชีวิต และเพื่อเป็นการระลึกถึงความตาย การแสดงความเสียใจและให้กำลังใจ ผู้ที่ไปร่วมงานศพมักจะเข้าร่วมกับครอบครัวเพื่อแสดงความเสียใจและให้กำลังใจ ประโยชน์ของการพิจารณามรณานุสติของผู้ไปร่วมงานศพของชาวเหนือล้านนา ในบริบทของวัฒนธรรมชาวเหนือล้านนาการพิจารณามรณานุสติในงานศพมีประโยชน์หลายประการ ได้แก่ การเตือนใจถึงความไม่แน่นอนของชีวิต การระลึกถึงความตายเป็นการเตือนให้เราไม่ยึดติดกับสิ่งชั่วคราว และทำให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า การสร้างความสงบในจิตใจ การพิจารณาความตายสามารถช่วยลดความกังวลและความเครียดและนำไปสู่ความสงบในจิตใจ การสร้างแรงบันดาลใจในการทำความดี เมื่อตระหนักถึงความไม่แน่นอนของชีวิต คนจะมีแรงบันดาลใจในการทำความดีและสร้างผลบุญเพื่อเป็นการเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต การเชื่อมโยงกับชุมชน การไปร่วมงานศพและพิจารณามรณานุสติเป็นการสร้างความผูกพันในชุมชน และแสดงให้เห็นถึงการสนับสนุนซึ่งกันและกัน การพิจารณามรณานุสติไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามองชีวิตในมุมที่ลึกซึ้งขึ้นเท่านั้น แต่ยังเป็นการกระตุ้นให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และให้คุณค่ากับทุกช่วงเวลาในชีวิตของเรา ขอให้ชาวพุทธเราได้โปรดพิจารณามรณานุสติกันอย่างเนืองๆ
หวังให้เจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้หวังให้เจ้าเฝ้ารักษา ยามชีวิตหอดโหยดับชีวาหวังให้เจ้าเฝ้าติดตามเวลาตายนะครับ